ยอดนี้ยอดสูงสุดเราไม่ได้ปีนขึ้นไปนะครับ บอกเฉยจอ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 จีนี่น้ำแข็ง นี่ เราเดินจากจุดเริ่มต้น สองพันสี่ร้อย เมตร เหนือระดับน้ำทะเลครับ เราจะเดินขึ้นไปบนไฮพาสสูงสุดของวันนี้ที่ สองพันเจ็ดร้อย เมตร เหนือระดับน้ำทะเล แล้วก็ลงไปนอนที่ สองพันห้าร้อย เราเริ่มต้นที่จุดชื่ออะไรนะครับ
นาติปูรุ
สองพันสี่ร้อย เมตรโอเค
เออสองพันสี่เมตร
วันนี้เราจะไปนอนที่ทะเลสาบ
โอโคเจ โอโคเยเหรอ
ชื่อต้องถามสองคนนี้ Pakaprich นะครับ ต่อสู้กันครับ นี่ แพะเนี่ยเต็มเลยครับนี่ครับอาหารของเราคือนี่เลยนะครับ คือแถบนี้เนี่ยมันไม่มีอาหารจริงๆครับเราแพะพวกนี้ก็เลย อยู่ตามธรรมชาติของเขาครับเย็นนี้เราจะ รับประทาน อาหารกระป๋องครับ เราจะไม่ทาน นี่อยู่กับหมานะครับ นี่ อยู่กับหมาน้อยนะครับ เติมพลังครับ กองที่เราซื้อมาครับหมุนเข้าไปครับ เราจะใส่ขวดอะไรเราก็เอามาครับ
อยู่เข้าปากเออ
หรือเข้าปากก็ได้ครับ ก็อย่างนี้ครับ
เออ ไม่ออก ไม่ออก
ทางนานมากครับ
อ๋อ มาแล้วมาแล้วมารสชาติเป็นไง
เย็นครับ พร้อมเดินต่อครับบ๊ายบาย thank you ไปไปไป ไป ไปไปเร็ว ทางเราถูกขวางครับ น้อง น้องว่าไงครับ น้องจะไงครับ น้องไงครับ ถอยไหมครับ ถอยสิครับ นี่คือม้าของเราครับที่ ขนของมาให้เราครับ เต็นท์ ที่เราใช้นอนในวันนี้นะครับ อุปกรณ์ทำอาหารต่างๆ การดำรงชีพในป่า หก วันของเรานะครับ อยู่กับม้าครับ นั่นกระเป๋าผมอยู่นี่กระเป๋าผม ดีแล้วกระเป๋าเราไม่ไม่หายแล้วอยู่ นี่ แพะแพะ เบอร์เดี๋ยวเราจะขึ้นไปบนนั้นนะครับจะขึ้นไปข้ามพาสตรงตรงนั้นนะครับ ตรงนั้นนะครับ เพื่อข้ามไปนะครับ จุดนั้นน่าจะ สองพันเจ็ดร้อย ครับ ที่เราจะข้ามไป จุดสูงสุดของวันนี้ครับผม พาสนี้บอกเลยว่าค่อนข้างง่ายครับ ค่อนข้างง่ายมากๆ เหมาะกับมือใหม่มากครับที่มาหัดเทรค หลายคนชอบไปที่เนปาลกัน ผมแนะนำเลยนะว่าถ้าเกิดใครอยากเริ่มเทรคจริงๆเนี่ย มาที่นี่ครับที่จอร์เจีย ทางเดินง่าย สวย ไม่สูงจนเกินไป ปรับตัวง่าย อากาศดี สบายครับ คนน้อยด้วยก็เหมาะสำหรับผู้ที่อยากลองฝึกเทรคดูนะ ลองมาได้ผมว่า ดีดีดีเลย มีทางน้ำแข็งด้วย เหลือนิดเดียว นี่ไงทางน้ำแข็ง นี่ทางน้ำแข็ง นี่ ถึงข้างบนจุด สูงสุดของวันนี้ครับ สองพันเจ็ดร้อย เมตร เหนือระดับน้ำทะเลครับ โอ้ดูสิ โอ้ วู้ วู้ ถึงแล้วครับ แต่ม้าลงไปนู่นแล้ว ถึงแล้ว วู้ ตามมาด้วย
ว้าว
โทบะวาชิ โทบะวาชิ
โทบะวาชิ
วาชิโอเค มีทะเลสาบตรงนี้ เฮ้ย ถึงแล้วครับ โทบาโอโคเย เดี๋ยวเราตั้งแคมป์กัน บริเวณนั้นครับ พักผ่อนคืนนี้กันที่ lake แห่งนี้ครับ สวยงามมาก ตัวคนเดียวครับ เราจะมากางเต็นท์กันครับ นี่ ถ่ายเองก็ได้ ไม่มีคนถ่ายให้
Sorry?
เสร็จแล้วนะครับผม
อะไรวะ
ดึงปุ๊บปุ๊บเสร็จ easy very easy อรุณสวัสดิ์ยามเช้าครับ เช้าวันที่สองครับ day two ครับ วันนี้พระอาทิตย์ขึ้นประมาณหกโมงสี่สิบครับ นี่ผมกำลัง เดินหา จุดที่พระอาทิตย์ขึ้นอยู่ครับ อากาศหนาวมากครับ ตอนนี้ น่าจะ ติดลบครับ ลบต้นๆครับ ต่ำกว่าศูนย์แน่นอนครับตอนนี้ ตื่นมา หนาวจริง เป็นน้ำแข็งเลยครับ โอ้ ไม่มีควัน นี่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 ไง มาแล้วมาแล้วครับ ลูกนี้เลย เอ๊เตรียมตัวเดินทางต่อครับ เราจะเดินไปโทบะ Lake เป็น lake ใหญ่ของที่นี่ครับ นี่คือ day สองของการเดินทางนะครับ เราจะไปนอนที่นั่นสองคืนครับ เดินลงไปข้างล่างสามชั่วโมง แล้วก็ไปตั้งแคมป์กันที่นั่นเลย วันนี้จะได้เดินข้ามตรงหิมะด้วย ตรงนั้นเลยครับนี่ สองพันแปดร้อย เมตรเหนือระดับน้ำทะเลครับ เดี๋ยวข้ามจุดนั้นไปแล้วก็จะไปถึงโทบะ Lake ครับ นี่เดินกันมาเร็วเลย
สบายสบาย
สบายสบาย ถึงครับข้างบนสุดของ pass ในวันนี้ครับ สองพันแปดร้อย กว่าๆครับ และด้านนั้นเป็นทางลงครับ ทางลงนี่เป็นน้ำแข็งเลย เราต้องลงทางน้ำแข็งไปแล้วก็
มองไม่เห็นทางเลยอะ
ขาวจั๊วครับ โอ้ ขาวจั๊ว เดี๋ยวลงเส้นนี้ไป
โอ้
ลงไปเรื่อยๆครับ จะถึง lake ผมว่าลงต้องระมัดระวังพอสมควรเลย น่าจะลื่นอยู่ครับ ถึงโทบะ Lake เรียบร้อยแล้วครับ ที่เราจะนอนกันคืนนี้ครับ เราตั้งแคมป์ตรง lake ตรงนี้นะครับ น่าจะใหญ่สุดของบริเวณนี้แล้ว เป็นโทบะ Big Lake นะครับ แล้วก็นี่ยอด ยอดนี้ยอดสูงสุดของ ของแถบนี้นะครับ เราไม่ได้ปีนขึ้นไปนะครับ บอกเฉยๆสวยงามครับ สวยงามพระอาทิตย์ตกพอดี
ขอชื่อเต็มขอชื่อเต็ม
โทบะ <laughs> ขี้ ยังดิบอยู่มากครับ จอร์เจียประเทศนี้ เหมาะสำหรับมือใหม่หัด trek ด้วย daylight ยาวนาน ไว้ลองมากันดูครับ นี่ครับ sunset คืนนี้ครับ สวยงามมาก ชมพูท้องฟ้าครับ โอ้ยงดงาม อยากจะนั่งดูไปตลอดเลยครับ พลาดไปแล้วครับ นี่ครับ น้ำนิ่งมากครับ เมื่อกี้ยอดตรงนี้ครับที่เราเดินผ่านมามาดูยอดสูงที่สุดนะครับ พาเข้าไปครับ พาเข้าไปใกล้ๆครับ โอ้โห โอ้ อรุณสวัสดิ์เช้าวันที่สามครับ หนาวมาก อากาศน่าติดลบเช่นเคยครับ เราเดินขึ้นมาหาจุดถ่ายรูปครับ เพื่อถ่ายรูปพระอาทิตย์ขึ้นพระอาทิตย์จะขึ้นยอดตรงนี้ครับ เนี่ยเริ่มชมพูแล้วครับพระจันทร์ยังอยู่ แก๊งคนบ้าครับ นะครับพวกคนบ้า ฮีโวริฟายครับ ผ้าปูรองนอนเรานะครับ เราจะมาทำการเอาลมออกกันครับ เพื่อที่จะเก็บและ move on ในวันต่อมาครับถุงนอนนี่ดีมากครับ ไม่ได้ไม่ได้สปอนเซอร์นะครับ ผมชอบเที่ยวแบบนี้นะครับ ใครอยากสปอนเซอร์ให้ผมได้เลยครับ ย้ำอีกทีนะครับ ไม่ได้สปอนเซอร์นะครับ แต่ว่าผมชอบเที่ยวแบบนี้มากนะครับ สามารถสปอนเซอร์ผมได้ ไป ครับ ใกล้แล้วครับ ใกล้แล้วครับ ของที่ใช้มานานแล้วครับ คือทนมากครับ สามปีแล้วครับ
ไม่กี่ทริปแล้วครับอันนี้
ทริปที่สองครับ ใช้มานานแล้ว
กี่ทริปครับ
สองทริปครับ How are you Shota? Good. สภาพอากาศมันไม่ค่อยอำนวยเท่าไหร่ในวันนี้นะครับ เราเปลี่ยนแผนค่อนข้างเยอะ เราก็เลยไม่ค่อยได้ถ่ายอะไรเท่าไหร่ เก็บกล้องเข้าไปในกระเป๋าเลย หมอกนี่ โอ้โห ขาวโพลนครับ โอกาสที่จะลมแรงนี่มีสูงมากครับ เราก็เลยใช้หินเนี่ยเป็น เป็นสิ่งกำบังครับ ผมลืมเอาค้อนกับตะปูมา ไม่งั้นผมจะเจาะเข้าไปนอนในหิน สร้างถ้ำส่วนตัว โชว์การกางเต็นท์แบบมืออาชีพ เราจะนอนตรงนี้
ข้างๆ
ข้างๆกับคุณลุง Finish อยู่ได้ถึงประมาณติดลบสามสิบได้ตัวนี้ได้อยู่
แล้วคนนอนข้างในเป็นไง
แข็งตายครับ เราจะหันหัวไปทางทิศตอนตอนออกไม่ก็ทางทิศเหนือนะครับ
นี่เช็คฮวงจุ้ยใช่ไหมครับ
ทิศตะวันตกครับทิศเหนืออยู่นี่ครับตะวันออกอยู่นี่ครับ เปลี่ยนครับ เปลี่ยนทางทิศตะวันออก เอ้า ถูกแล้วดิ เพราะทางนี้ตะวันออกเราก็ต้องหัวไปฝั่งนี้ดิ
<laughs> ใช่หัว ถูก
เลือกทำเลนานกว่ากลางอีกครับผ้าปูรองนอน อันนี้เป็นรุ่นพิเศษครับมีฉนวนกันกระสุน โดนยิงไม่เป็นไร
โดนยิงไม่เป็นไร
ครับผม
ห้อยหลวงพ่ออะไรไว้
หลวงปู่เข็ม
เฮ้ยเฮ้ย ใครจะไปกางเต็นท์ข้างบน
ไม่ได้นี่อายเลยนะ ตกมาที่หัวผมเลยนะครับ เมื่อกี้มีคอมเมนต์ข้างล่างของคนถามมาครับว่าเพื่อ
ไม่ยอมแพ้ ไปไปแล้ว อ่ะเรารีวิวของเราต่อดีกว่า
เจาะทะลุไหม ไม่ทะลุอันนี้ไม่ทะลุมีฉนวนกันกระสุน
ล้นหลุมโปเข็ม
ไม่ทะลุ เข็มแรกไม่เป็นไร
เข็มต่อไปเป็นไง
รั่วครับ
เราจะมาดูกิจกรรมยามว่างของคุณ NewChaiyapol นะครับเขาเรียกผมมา ให้ตามไป ดูนะครับเห็นไหมครับไกลๆ เขาไปขี่ม้าครับ แล้วคือเขาพาลูกม้าไปด้วยสามตัว อ้าวอ้าวเอาละครับเจ้าของม้าตัวจริง ที่เมื่อกี้เมื่อกี้เขาไปปีนมา
โน จะให้ยืน
เมื่อกี้ปีนเขาไม่สำเร็จ เนี่ยโอ้
โอ้ย ตกขึ้นมาเจ็บเปล่าๆไม่เอา เดี๋ยวเจ็บเดี๋ยวเจ็บไม่เอาไม่เอา วันที่สี่ของการเดินทางครับวันนี้เราจะ เดินลงไปเรื่อยๆครับเมื่อคืนเรานอนกันที่ Shepherd Hut ใช่ไหมครับ เอ่อระดับความสูงก็ค่อนข้างจะต่ำลงมาแล้วเหลือประมาณ สองพัน อากาศก็ไม่ค่อยหนาวมากครับเย็นๆสบายๆไปนอนที่จาลาล่าครับวันนี้เป็นอีกหนึ่งจุดที่เราจะพักกันระยะทางประมาณ สิบเอ็ด กิโลเมตรครับ
นี่นะคะ
เราต้องช่วยกันพูดครับพี่บ้ายครับคืออะไรครับ
<laughs> ข้างหลังนี้นะคะเป็นน้ำที่ไหลมาจากโทบาวาชิคลีนะคะพูดให้ถูกได้พูดให้ถูก
ครับหรือว่า Silver Lake ครับโทบาวาชิคิ
ไหลลงมานะ
Lake ครับ
ส่วนข้างล่างนั้นนะคะเป็นแม่น้ำที่ชื่อว่าแมกกาน่านะเป็น
มากาน่า
แม่น้ำที่เราจะไปแคมป์กันข้างๆและแม่น้ำแห่งนี้เนี่ยนะจะไหลไปรวมกับจาราล่าอีกทีหนึ่ง
จาลาลาจาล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 าจาลาลาอิน เมื่อกี้ไม่ทันมันกินเสร็จปุ๊บเงยหน้าขึ้นมาแล้วก็เหมือนแบบ กูไม่ได้กินนะข้ามแม่น้ำกันครับ จังหวะนี้เราต้อง ถอดรองเท้าครับ ข้ามแม่น้ำนี่ครับ ลุยน้ำไปครับ ถึงแล้วครับ campsite ของเราคืนนี้ครับ ป้ายอยู่นี่ครับบอก campsite พรุ่งนี้เราเดินไปสกูรี่วันนี้เราพักที่นี่ก่อนตอนนี้ห้าโมงครึ่งแล้ว นอนกลางป่ารอบๆเป็นป่าหมดเลย เอ่อรู้สึกว่าน่าจะ แมลงเยอะครับแล้วก็อากาศชื้นมากๆก็เดี๋ยวมาดูกันว่าจะเป็นยังไง
วันสุดท้ายขาลงจากเขาฝนตกหนักมากเลยครับทำให้ผมไม่สามารถถ่ายอะไรได้เลย เพราะเกรงว่าถ้าถ่ายไปเดินไปเนี่ยจะเป็นอันตรายครับ แล้วก็กล้องจะพังได้ การเทรคที่จอร์เจียในทริปนี้ของผมเป็นทริปที่สมบูรณ์แบบมากๆครับ ทั้งธรรมชาติที่สวยงาม การเดินก็ไม่ยาก แถมไม่สูงจนเกินไปทำให้เราไม่ต้องกังวลเลยว่าจะเป็น เอ เอ็ม เอส ครับ เหมาะมากๆสำหรับมือใหม่หัดเทรค ผมแนะนำเลยครับว่าจอร์เจียคือคำตอบของคุณครับ สุดท้ายนี้ขอบคุณผู้ร่วมทริปทุกคนเลยนะครับ ผมคิดอยู่เสมอนะว่าผู้ร่วมทริปสำคัญกว่าสถานที่ซะอีก เพราะว่าถ้าได้ผู้ร่วมทริปที่เข้ากันได้ดี ยังไงทริปก็สนุกอย่างแน่นอนครับ